ร้องเพลงก็ไม่ได้ช่วย เคนะ เคนะ โห20,000กว่าคนเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน20,000กว่าคนเลยเหรอ เอ้ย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  ตามค่ะตาม มันเกิดอะไรกับหัวใจ เติมเงินเสร็จละน้อยน้อยอะไรจะส่งของกับพี่เหรอกล้อง Hi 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 คือเมื่อกี้เป็นความพยายามครั้งที่ ประมาณ4ทำอะไรจ๊ะมานั่งคุยครับไม่ได้แบบ กินข้าวยัง กินกึ่งเย็นกึ่งสายกึ่งบ่ายอ่ะคือนับไหมอ่ะ ทานรอบแรก Please say to English. Hi guy. Hi everyone. You want me to speak English like this or speak with which accent อ่ะ สวัสดีครับอยากเติมปุ่งครับเติมปุ่งได้เลยครับ ทำอะไรมาไม่บอกนะ ก็ต้องมีแบบความลับกันบ้าง ความลับทางการปุ่งกันบ้าง มันคือมื้อไหนมันคือมื้อ ตอบไม่ถูก ว่ายังไงครับ นี่ แป๊บนึงมา <laughs> งวงเงี้ยว อ้าว มิสไซเบอร์ตรอน โอ้ <laughs> สวัสดีครับ โห ไม่เท่จังอ่ะ
ง่วงอ่ะ
อย่าเพิ่งว่างเพิ่งทุ่มครึ่งเอง EP 12ละเมอเหรอลูก
อย่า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 
ทำไมอ่ะ พ่อครูเพิ่งตื่นเหรอ ไม่พี่เก่งเขาแบบว่า เมื่อกี้คุณนี่มาไปนี่มานี่
พักสายตา
พักสายตาพักสายตา คือทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยเอ็นดูอ่ะ Have you guys eaten dinner? Eat ยัง You eat dinner?
ยังเลย
No? Can you speak English? Can you tell everyone you still hungry?
อืม A little bit.
Move on จาก EP 12ไม่ได้เลย ทุกคนฝากไปดู เอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเร็ว เพิ่งลงฉลองไป
โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับอุ้ยพี่ก้อง
เออพี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
พี่ก้องไม่เจอกันเล
ดีครับ
ยอยากเจอมากเลย สวัสดีครับ ทั้งสองคนพักผ่อนเยอะๆนะครับได้เลยครับ ก็พี่ในนี้รู้อย่างนี้ได้เข้าไปดูนั่นอย่างยัง ไม่ Namping เสนอไอเดียว่าแบบชวนทุกคนมาแบบ มาเล่นเทนกัน
เมื่อไหร่
8:30ตื่นไหวไหม
พรุ่งนี้เหรอ
ครับ 8:30แล้วก็ แฮชแท็กเขมจิรา อะไรนะสักอย่างตลอดกาลตลอดกาลเมื่อกี้คิดแล้วก็ลืมเองงงแหละ
พี่เติ้ลกับเฟิร์สจะตื่นไหมเนี่ย พี่เติ้ลกับเฟิร์สจะตื่น
โอ้ทำโซนญี่ปุ่น
ใช่
ไม่แต่ว่าเผื่อน้องๆได้ไปออกรายการนี่ไง
อ่า
อุ้ยไม่ได้เห็นคอมเมนต์พี่เมื่อกี้พี่ออมมาสวัสดีครับพี่ออม
สวัสดีครับ
พี่ก้องส่งหัวใจมา3ดวง
แปลว่าอะไรแปลว่ามีใจเหรอ
<laughs> อาจจะใช่หรือเปล่า
อะไร Speak English please พี่เก่ง
I really wish I could understand you guys. What you want to understand? Namping เล่นอะไรพี่เล่นด้วยหมด ไม่แล้วเมื่อกี้ผมมีอันใหม่ให้คุณแล้วนะ
อะไรครับ
มิตรสหายสไตล์โปรด คุณชอบชื่อนี้ไหม
ชื่อเหมือนเครื่องครัวมาก
<laughs> ชอบไหมอ่ะชอบไหม
ได้หมดแหละ
ได้เหรอ
ฮะ
ถ้าได้คือจบเลยนะ
ได้ปิงอยากให้เป็นอะไรล่ะ ลูกบอลจากเข็มจุฬาไม่ได้เลยครับ
So sweet ทุกคนเราอาจจะมีเวลาอยู่กับทุกคนอีกแค่ประมาณ4 นาที
ครับ
เมื่อกี้คือมันเป็นไลฟ์ นู่นใช่ไหมร้านดำ
อืม อืม
แล้ว Namping เด้ง4 รอบ
ไปแล้วดิ
ทำไงจัดการให้ผมหน่อยได้ไหม
ต้องโทรหาลุง
เฮ้ย ลุงชัยไหม
ใช่พี่มี
เผื่อให้แกแบบว่า
ใช่พี่มี contact อยู่ มันก่อนยังกินข้าวกับแกอยู่เลย
ใคร
ลุงเจ้าของอะ
ลุงเจ้าของอีก Thank you so much Interfans for support เขมจิรานะครับ
ใช่ครับ
We got a lot of แบบ support นะ แบบว่า
same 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 same
we on trend so many country นะ
ใช่
Vietnamese นะ
ครับ
hashtag number one
ใช่
แล้วก็อินโด Japan
ใช่
and so so many country นะ
ใช่ so many country
หน้าเหมือนน้องเข็มกับพ่อครู หน้าเหมือนเหรอครับ เห็นเขาบอกว่า character นี้น่ารักนะ เห็นแบบเขาพูดกันหลายคน เข็มกับพ่อครู
น่ารักน่ารัก
เก่งกันมากๆ ไม่แล้วคุณมีอะไรแอบ spoil ไหม
หึ
มีอะไรแอบ spoil ไหม
มีอะไร spoil เหรอ
แหมพอผมอยู่
To the future
พี่ไม่พูดเลยไม่ for today
อ๋อ
for today ครับ
today เหรอ
yes
I'm surprised everyone
with
with secret small
Secret small content
content
We have some content for you guys นะ please stay tuned ก็เดี๋ยวพวกเราจะมีของขวัญอะไรมาแบบให้คนได้แบบติดตามก็ฝาก
yeah
support ด้วยครับ ใช่ไหม
ใช่
ถือว่าเราเตรียมคอนเซปต์มาแบบอย่างดี
ครับ
ให้มีความ relate กับสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ในช่วงนี้ด้วย แต่ก็จะเป็นอะไรใหม่ๆ
I hope you like นะ
อยู่ไหน
I hope everyone like
What about me?
ก็ you like ไหม
แจ้งเก่ง ทุกคนตี 5แล้วไปแล้วนะครับ
ใช่แต่ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับฝาก support ด้วย
ไม่เห็นมันไม่เห็นนะเอ้ยไปแล้ว บ๊ายบายครับ
เจอกันครับ
เก่งน้ำปิ้ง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 
แกไปแกปิ้ง
โห30,000กว่าคนเยอะจัง
ใช่